สวัสดีค่ะแม่อ้อยเองค่ะแม่อ้อยสวนผสมนครเพียนะคะ วันนี้แม่อ้อยก็จะพามาดูต้น อ่าเขาเรียกอะไรนะมะขามเทศสีชมพูนะคะ ที่แม่อ้อยปลูกไว้นะคะ ประมาณปีปีกว่าแล้วค่ะ แล้วก็ต้นก็ ก็แข็งแรงดี ก็ต้นใหญ่ค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะมะขามเทศปีกว่าแล้วค่ะ อ่าเมื่อ เมื่อสามสี่เดือนที่แล้วอะค่ะเขาก็ตอนที่มะขามเทศมันออกเนาะของแม่อ้อยก็ออกลูกเหมือนกันค่ะ แต่ว่าแม่อ้อยไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะคะ แล้วต้นมันก็ยังเล็กกว่านี้อีกค่ะ แต่มันก็ให้ผลผลิต อยู่แต่ไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ นะคะ ต้นก็สูงค่ะ สูงใหญ่เลย ก็ไม่ค่อยได้ดูแลอะไรเหมือนกันนะคะ ต้นนี้ก็ค่อนข้างจะดูแลง่าย ดูแลง่ายค่ะ ยังไม่เจอปัญหาอะไรเกี่ยวกับ ตัวของ ของมะขามเทศนี่นะคะ แล้วก็ ค่อนข้างทนแล้งได้ดีนะคะ ตัวต้นมะขามเทศเนี่ย คือเขา เราไม่ค่อยรดน้ำเขาก็ไม่ตายค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็สูงใหญ่เหมือนกันค่ะ สูงเลยแหละ เดี๋ยวถ้าสูงใหญ่แบบนี้นะคะ ปีหน้าน่าจะได้ลูก ให้เราเก็บกินนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยจะมาถ่ายให้ดูนะคะ ก็มีต้นกล้วยนะคะ ที่ปลูกไว้ ค่ะ ต้นกล้วยแล้วก็จะมี สะเดาค่ะ สะเดาทวาย สะเดาเมืองเลยค่ะ ตัวนี้ ก็จะออกก็จะเรียกว่าออกดอกทั้งปีก็ไม่ได้นะ แต่ว่าจะออกดอกเร็วกว่า สะเดาทั่วไปค่ะ จะเก็บผลผลิตได้นานกว่านะคะ สะเดานี่ก็ ก็เป็นพืชที่ตอบโจทย์นะคะสำหรับคนที่ เอ่อ ไม่ค่อยได้รดน้ำหรือว่าน้ำน้อยนะคะ ก็ตอบโจทย์เหมือนกัน เนี่ยค่ะ แม่อ้อยก็ปลูกซื้อมาหลายต้นเหมือนกันค่ะ แต่ว่ามันตายค่ะ เพราะว่ามันเจอน้ำเยอะ อันนี้เป็นเชอร์รี่นะคะ เชอร์รี่ออสเตรเลียค่ะ เชอร์รี่ออสเตรเลีย เมื่อก่อนแม่อ้อยปลูกที่บ้านนะคะ เชอร์รี่ออสเตรเลีย ตอนนี้แม่ก็แม่อ้อยก็เลยย้ายมาอยู่ที่ไร่ อยู่ที่ไร่ก็ไม่ค่อยได้ผลผลิตเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเอ่อดอกมันจะลมมันแรงแล้วดอกมันก็ร่วงค่ะ ดอกมันร่วงแล้วมันก็ไม่ติดผล ถึงให้ผลผลิตมันก็ลูกเล็กไม่ใหญ่เหมือนที่บ้านค่ะ แต่รสชาติจะดีกว่านะคะ จะหวานกว่า อันนี้เป็นมะม่วงค่ะ อันนี้เป็นมะม่วงเอ่อ อะไรนะ แก้วขมิ้นค่ะ แก้วขมิ้นแม่อ้อยก็จะมีประมาณสี่ห้าต้นเหมือนกันค่ะ ก็คือปลูกผสมกันไปเนาะ หลายอย่างแล้วเนาะที่อยู่ในในสวนแม่อ้อยเนี่ยค่ะ ต้นนี้ให้ผลผลิตแล้วนะคะ ต้นเนี้ย ค่ะ วันนี้แม่อ้อยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะว่า แล้วก็มาติดตามกันว่าคลิปหน้าเนี่ยแม่อ้อยจะทำอะไรเนาะ ขอบคุณนะคะสำหรับ ที่ติดตามแม่อ้อยวันนี้ วันนี้แม่อ้อยลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ